อานิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธรรมิโน อุปจิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข อานิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธรรมิโน อุปจิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข เสียม
เสียมให้อาจารย์นะจุกให้อาจารย์นี่แหละ
เออ
มาจิตวันเอ้ยมาไปบ้าน
พรละพัดเอ้ยพรละพัด ครบ3ปีแล้ว
เด้อ ไปบ้านไม้เด้อบ้านนี่
ไอ้ลามาจะได้เป็นเกียรติเป็นขานมา
แบบผู้สีลีด
เอาผู้ยังมาถือรูปนะครับ
ไปแม่ มา มันกันนั่นไหล แบบถือรูปแม่ เออ
เราเล่าตัว
แล้วแม่เราละ แต่นายเนาะ แต่นายแม่
มัน เงือดไหล มักเอ้ยมัก ไหล
แม่เอ้ยคือรถเบนซ์เด้อแม่บัดนี้มึงไปพุทธไปเกิดเด้อแม่ขึ้นสวรรค์เด้อความดีความงามมึงสร้างไว้มึงก็มาใส่บัดนี้ล่ะ
เราไปขอเข้ามา
มึงไปขึ้นสวรรค์
ไปจับแม่ครับ
แล้วว่านั่นเนาะ
เอาแล้ว เอาคนละทาง
เอามายกตั้ง
ไปขอเป็นจับ
ไปแม่ไปยกมา
ไป จับ พอเจ้าของ ย่านมันเป็นกรรมเป็นเวรเนาะ นางเบนนางเบนนางเบน
ไม่ได้ขับไปนะ ตกแจกไหมก็ตกแจกอ่ะ
เขาตอกแตกเขาตอกแตกไปไหมลูก
ระวังระวังแตนเด้อ
กระโพกเด้
กระโพกแม่กูไว้นี่ผู้ใดไปใส่
พี่แม่แตนแม่แตน
ยายเอามา
เอามาเอาไปเอาไปแตน ผู้ใดถือกระโพก โอ้ยแตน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 ระวังแตนระวังแตน กระโพกอยู่ใส จุดไหมลูก